บริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตราโป๊ยเซียนทั้งยาดมตราโป๊ยเซียนพิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียนยาดมพีเป๊กจัดกิจกรรมโป๊ยเซียนยิ่งให้ยิ่งได้ฉลองวาระครบรอบ แปดสิบแปด ปีผลิตภัณฑ์ตราโป๊ยเซียนการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสและการให้ชีวิตมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์จำนวน แปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทแก่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยพร้อมมอบผลิตภัณฑ์ในเครือและของที่ระลึกรวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทแก่ผู้บริจาคโลหิตตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ณศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยติดตามกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage โป๊ยเซียนค่ะ
ครับก็คือโป๊ยเซียนเราเนี่ยนะครับตระหนักมาตลอดว่าเราเติบโตมาได้ แปดสิบแปด ปีนะครับจนถึงปีนี้นะฮะแล้วก็จะเติบโตต่อไปด้วยแรงสนับสนุนนะครับจากคนไทยจากสังคมไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงอยากจะมาสร้างการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็อยากจะตอบแทนสังคมที่ทำให้ทุกๆการเติบโตของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะดำเนินมาได้ด้วยดีตลอดมานะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมีโครงการนะครับแปดสิบแปด ปียาดมตราโป๊ยเซียนยิ่งให้ยิ่งได้นะครับมาร่วมการบริจาคโลหิตนะครับหรือว่าส่วนประกอบโลหิตกับสภากาชาดไทยแล้วก็รับของที่ระลึกสุดพิเศษนะครับ Limited Edition หลายรายการเลยครับจากโป๊ยเซียนครับผมนะตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ครับเราก็จะมีกิจกรรมนะฮะก็ <coughs> ขออภัยครับนะเราก็จะมีกิจกรรมการแจกของ Limited Edition นะครับก็จะเป็นของที่ระลึกนะฮะไม่ว่าจะเป็นยาดมตราโป๊ยเซียนหลอดสีแดงนะครับซึ่งต้องบอกว่ามีครั้งแรกนะครับที่นี่นะฮะที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับเป็นสีแดงแบบกาชาดเลยนะฮะเพราะว่าปกติแล้วยาดมตราโป๊ยเซียนจะไม่มีสีแดงอยู่บนหลอดนะครับทั้งหกสีของเราไม่มีสีแดงแต่ว่าเราจะมีสีแดงที่นี่เป็นที่แรกนะครับแล้วก็ยังจะมีกระเป๋าผ้ายีนส์นะครับซึ่งเป็นกระเป๋าผ้าพิเศษนะครับที่เราสนับสนุนนะครับงานฝีมือของชาวบ้านแล้วก็มีของที่ระลึกอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็สามารถที่จะมารับได้นะครับทุกคนที่มาร่วมกันบริจาคโลหิตหรือว่าส่วนประกอบโลหิตอื่นๆพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเกล็ดเลือดเป็นพลาสมานะครับหรือว่าส่วนอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะมารับของที่ระลึกจากเราได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยครับใช่ครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับเราก็มีโครงการนะครับที่เราอยากจะตอบแทนสังคมนะครับไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของกิจกรรมต่างๆนะครับที่เราเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้เพราะว่าเราตระหนักว่าโป๊ยเซียนเติบโตขึ้นจากการที่คนทุกเพศทุกวัยนะครับให้การสนับสนุนเราเราไม่สามารถแบ่งแยกใครออกจากกันได้เลยฉะนั้นทุกกิจกรรมของเรานะครับตลอดปีนี้นะจึงเป็นกิจกรรมที่ทุกคนสามารถมาร่วมกันได้อย่างไม่มีข้อจำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่งานสงกรานต์สยามนะครับเรามีสไลเดอร์ยักษ์ที่ทุกคนเข้ามาเล่นกันได้เป็นสงกรานต์ที่ friendly กับครอบครัวกับคนทุกวัยนะครับเรามีกิจกรรมที่ส่งเสริมนะครับศักยภาพของคนพิการนะครับในช่วงเดือนแห่งความภาคภูมิใจเดือนมิถุนายนเราเลือกหยิบประเด็นความหลากหลายในเรื่องความพิการขึ้นมาสื่อสารกับสังคมนะครับแล้วเราก็ยังเป็นผู้สนับสนุน กิจกรรมนะครับนักกีฬาวีลแชร์เคิร์ลิ่งทีมชาติไทยนะครับซึ่งตอนนี้แข่งขันกันอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับรวมไปถึงเรายังมีเรื่องของการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินบริจาคนะครับให้กับสภากาชาดไทยแล้วก็โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศนะครับแล้วก็สถาบันการศึกษาอีกหลายแห่งแล้วก็ยังมีการสนับสนุนเก้าอี้นะครับซึ่งเก้าอี้เนี่ยหลายคนจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่เรามองว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าตามโรงพยาบาลแห่งต่างๆเนี่ยนะครับเก้าอี้เนี่ยไม่ค่อยเพียงพอสำหรับการให้บริการคนไข้นะครับเราจึงเริ่มต้นที่เมืองรองสามจังหวัดก็คือจังหวัดบึงกาฬจังหวัดระนองและจังหวัดชัยภูมินะครับโดยบริจาคเก้าอี้ไปเนี่ยมากกว่าห้าสิบโรงพยาบาลนะครับรวมถึงยังมีการให้บริการเก้าอี้ที่อุทยานประวัติศาสตร์นะครับเก้าแห่งของประเทศไทยทั่วประเทศนะครับซึ่งก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับนอกจากนี้ยังมีโครงการกับเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับโดยเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับร่วมมือกับอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วกรมศิลปากรในการนำเอาพลาสติกเหลือใช้นะครับซึ่งรวบรวมจากทั่วประเทศเลยนะครับมีคนเข้ามาจอยกับเราเยอะมากเลยนะฮะซึ่งเราได้รวบรวมพลาสติกจากทั่วประเทศเนี่ยนะครับเป็นน้ำหนักมากกว่าเก้าตันนะครับเพื่อไปทำ ถนนนะครับซึ่งเป็นทางเดินบริเวณหน้าลานวัดพระศรีสรรเพชญและวิหารพระมงคลบพิตรนะครับที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นจุดต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ใช่แค่ของคนไทยนะครับแต่ว่าเป็นจุดต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีสภาพที่ใช้งานมานานแล้วเราก็เห็นว่ามันถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงแต่ปรับปรุงยังไงให้รักโลกนะครับเราก็เอาพลาสติกเหลือใช้เก้าตันมาผ่านกระบวนการ upcycling เพิ่มคุณค่านะครับแล้วก็กลายเป็นอิฐบล็อกสำหรับทำถนนนะเพื่อให้โบราณสถานของเราเนี่ยนะครับมีความสวยงามมากขึ้นและที่สำคัญนะครับจะเป็นถนนที่ปลอดภัยสำหรับทุกชีวิตนะครับแม้กระทั่งคนที่ ใช้รถเข็นนะครับมีข้อจำกัดทางด้านร่างกายต่างๆก็สามารถที่จะ access นะหรือว่าเข้าไปในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจทำนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมนะครับสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมนะครับกับสังคมด้วยเพราะว่าเราตระหนักว่าเราต้องการการสนับสนุนนะครับจากคนในสังคมแล้วก็เราเติบโตมาได้ก็เพราะว่าสังคมไทยให้โอกาสเราจริงๆครับครับผมนะฮะก็ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแปดสิบแปดปีโป๊ยเซียนยิ่งให้ยิ่งได้นะครับมาบริจาคโลหิตนะครับหรือส่วนประกอบโลหิตอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกล็ดเลือดพลาสมาหรือว่าส่วนอื่นๆนะครับตามที่ท่านได้ลงทะเบียนเป็นผู้บริจาคของสภากาชาดไทยเอาไว้นะครับตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ครับมารับของที่ระลึกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโป๊ยเซียน Limited Edition กระปุกออมสินตาโป๊ยเซียนสินค้าอื่นๆรวมถึงกระเป๋าผ้านะครับซึ่งก็เป็นกระเป๋าผ้าพิเศษที่เราตั้งใจทำมาให้กับอาสาสมัครผู้ ร่วมบริจาคโลหิตด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเพราะว่าการให้เลือดเท่ากับเป็นการให้ชีวิตนะครับเลือดหรือส่วนประกอบของโลหิตที่เราให้ไปนะครับสามารถที่จะนำไปต่ออายุนะครับหรือว่านำไปสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้ป่วยทั่วประเทศได้นะครับและที่สำคัญทำให้เราสุขภาพดีขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะเดือนนี้แต่อยากให้เป็นผู้บริจาคโลหิตหรือส่วนประกอบโลหิตเป็นประจำตลอดไปนะครับเหมือนอย่างผมเองก็เป็นผู้บริจาคพลาสมาประจำของสภากาชาดไทยนะครับตอนนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าครั้งแล้วนะครับก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาทำอะไรดีๆนะครับให้กับสภากาชาดครับผม